คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
น้องจ้าเฮาเบิ่งย้อนหลังนะจ้างวดประจำวันที่ นะคะ อ่างวดที่แล้วเนาะจ้านะคะสิบสี่นะคะวันที่สิบสี่เดือนหนึ่งนะคะ นะคะก็ผลนะคะ วิ่งหกนะคะเข้าวิ่งหกแล้วก็ นะคะ พี่น้องจ้าหกเก้าเก้าหกเนาะจ้า เพราะว่าหวยออกสี่เก้าหกบนนะคะก็ถือว่าเข้าเนาะจ้าเนาะเข้านะคะ เลขสามตัวถ้าเอาสี่ใส่เนาะจ้ะก็จะเป็นโต๊ดนะคะเกือบไปนะคะ อ่า ชุดโค้งสุดท้ายก็เช่นกันนะคะชุดโค้งสุดท้าย ก็ตัดแล้วก็เหลือน้อยกว่านะคะก็หกเก้าเก้าหกเข้านะคะถือว่าปังนะคะเพื่อนๆจะปังนะจ๊ะไปตามต่อเลยจ้าไปตามต่อเลยจ้างวดต่อไปนะคะจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะพี่น้องทั่วโลกเนาะจ้าสวัสดี เอฟ ซี ทางสปป.ลาวด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะและติดตามพี่หลิว นะคะเสมอมานะคะที่เอ็นดูพี่หลิวนะคะ คลิปนี้นะคะ ทำขึ้นมาเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ พี่น้องจ้านะคะเนี่ย เป็นแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ นะคะเด่นก็อยู่นี่เนาะจ้าเนาะ หลังจากที่ปังแล้วนะคะเข้าให้หกเก้านะคะบนล่างไปกลับก็คือเข้านะคะหกเก้าเก้าหกนะคะเข้าเก้าหกนะคะเด่นก็คืองวดนี้หกห้า วิ่งศูนย์พี่น้องจ้านะคะ พี่น้องจ้าขอบคุณที่มารับชมนะคะขอให้ท่าน รวยรวยเฮงเฮงสุขภาพแข็งแรงนะคะมีโชคมีลาภนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ นะคะพี่น้องจ้าฝากนะคะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะพี่น้องขานะคะ เด่นตัวจับตัวนะคะจับคู่นะคะก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่นะคะ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้านะคะ พี่น้องจ๋าเด่นให้นะจ๊ะศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้านะคะ เด่นมีศูนย์นะคะงวดนี้พี่หลิวชอบศูนย์นะคะ ว่าได้ศูนย์ได้พี่น้องแต่ว่าชอบตัวเลขศูนย์นะคะ มีห้านะคะ หานี่ก็ชนเด้อพี่น้องคิดว่าหาจะมานะจ๊ะ ห้าหนึ่งนะคะมีห้าสี่ห้าเก้าห้าเจ็ดนะคะแล้วก็มีเจ็ดศูนย์นะคะ ที่เน้นที่เน้นที่เน้นให้นะคะที่เน้นให้ก็มีห้าสี่ห้าเก้านะคะศูนย์สี่ศูนย์ห้าเก้าศูนย์นะคะตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะนะคะ นะคะก็จะมีสี่หนึ่งสี่เจ็ดนะคะสี่เก้าสี่หกแล้วก็หกห้าตัวเจาะมีสี่เก้าสี่หกนะคะพี่น้องจ๋านะคะ มันหลายตัวก็คัดให้เนาะจ้ะคัดให้เนาะจ้ะนะคะ นะคะถ้าเบิ้ลมาก็จะศูนย์ศูนย์สี่สี่ห้าห้านะคะหกหกนะคะ ศูนย์ศูนย์นะคะห้าห้านะคะ นะคะ ศูนย์ศูนย์กับห้าห้าได้จานตัวเน้นนะคะตัวเน้นนะคะ เลขสามตัวก็มีมาฝากเด้อพี่น้องจ๋าเลขสามตัวก็จะมีศูนย์ห้าห้า สองเก้าห้า เก้าสี่ห้า เจ็ดศูนย์สี่นะคะที่เน้นให้คือศูนย์ห้าห้าแล้วก็เก้าสี่ห้านะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ พ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะนะคะรวยๆเฮงๆนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะพี่น้องจ๋าเป็นเพียงแนวทางนะคะขอบคุณที่มารับชมสวัสดีจ้า